กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักกันอีกเช่นเคยนะครับวันนี้คุณกับผมอ้าวพูดเฮียอะไรวันนี้คุณอยู่กับผมช่องตัวกอง Channel นี่เสียงหล่อจริงๆ ใช่วันนี้เราก็อยู่กับรายการของมันต้องมี อี พี หนึ่งนะ รายการใหม่อืม ใหม่แต่แต่เรื่องเกลือเนี่ยกูชินแล้วโอเค <laughs> เราจะมาสุ่มสิ่งเล็กๆที่เรียกว่ากรอบโปรไฟล์กรอบโปรไฟล์ซีซั่นหกนะครับทุกคนนะ ทุกคนต่างก็ต้องรู้อยู่แล้วว่ามันเกลือเท่าใดนะ <coughs> ชื่อกล่องก็จะมีชื่อกล่องว่ากล่องสกินนักรบจักรวาลนะครับก็เป็นกล่องที่ เกลือ นะ <laughs> มันไม่ได้มีเท่านี้นะฮะมันก็จะมีเกลือมีตั้งแต่เกลือเพชร นั่นแหละครับ ผมก็ไม่อยากพูดเยอะนะครับเปิดเพื่อลุ้นรับกรอบโปรไฟล์สกินถาวรหรือรางวัลอื่นๆสกินถาวร ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ <laughs> กรอบโปรไฟล์หรือส่วนประกอบสกิน หนึ่งจุดสี่สองเปอร์เซ็นต์ ส่วนประกอบสกิน โอ้เหี้ยคือคือหนึ่งเลยครับหนึ่งตั้งหนึ่งเปอร์เซ็นต์เลยนะทุกคน เหรียญนักรบจักรวาล สิบสามเปอร์เซ็นต์ นะฮะโอ้โห ชิ้นส่วนฮีโร่หรือชิ้นส่วนสกิน สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับเนี่ยไอสองอันเนี้ย <laughs> เพชร ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ <laughs> เฮียก็ใครอยากได้เพชรเพิ่มก็แนะนำครับโอเคล้อเล่นครับไปเราไปกันเลยดีกว่าเพื่อเป็นการไม่เสียเวลา เอากี่กล่องดีทุกคนเริ่มต้นมันต้องบอกๆก่อนนะสักสิบห้ากล่องไป อันนี้ผมจะสุ่มเอาแต่กรอบโปรไฟล์นะครับก็ไม่ได้เน้น skin นะโอเคถ้าได้กรอบผมก็จะพอนะครับ ห้ากล่องแรกตุ้ม เปิด โอ้โห มาแล้วฮะสิบห้ากล่องแรกกินเกลือกินเกลือ ทำไมกูรู้สึกเกลือๆวะยัง เอายี่สิบกล่องไปเลย ปรับไปรอบสองนะ บุ้มโอ้โหเหี้ยเกลือสัตว์เลย เอาโอ้โห เออนี่ฮะได้เท่านี้นะครับทุกคน เปิด เกลือครับ กูบอกเลยว่าเกลือสัสๆนะฮะหมดไปแล้วนะครับคูปองที่มี ไม่ได้เลยเลยนะ ได้มาเออสิ่งเล็กๆที่เรียกว่ารักนะฮะ ยังไม่พอเรียกตะกินเลยเนี่ยโอ้ ดูดิเรียกอะไรก็ไม่รู้ โคตรเกลือเลยแย่ <laughs> ก็ ซ้ำนี่นะฮะเป็นไงกันบ้างครับ สำหรับการสุ่มเกลือ นะทุกคนเกลือจริงๆเกลือสุดๆนะครับ เกลือมาก <laughs> โอเคถ้าเป็นไงถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้กับเจ้าของช่องนี้ด้วยนะด้วยกำลังใจนะครับกูเกลือละวันนี้สุดยอด อร่อยมาเยอะนะช่วงนี้เกลือ ไปเราเจอกันสวัสดีครับ